ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนเพื่อนวันนี้พามาชิม อาหารร้านดังที่รอคิวนานที่สุด เรามาจองคิวกันตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีใกล้จะถึงคิวของเราแล้วร้านอะไรเพื่อนๆน่าจะเดาได้นั่นก็คือร้านตี๋น้อยนั่นเองไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารีวิว สุกี้ตี๋น้อยสาขาพุทธบูชากันไปกันเลยนี่เรามาถึงหน้าร้านกันแล้วนะเห็นไหม คนรอเต็มเลย แล้วทับทิมก็รออยู่นะคะ <laughs> นี่
อีกสองคิว
อีกสองคิวเราใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงแต่เรากลับบ้านก่อนค่อยมา ความพยายามสูงส่งมากเพื่อนๆดูนะคนรอกันเต็มไปหมดเลย แล้วเรามาดูซิว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะ มานั่งรอในร้านแล้วนะ สุกี้ตี๋น้อยทับทิมก็รออย่างใจจดใจจ่อ อีกสองคิวใช่ไหม <laughs> เอานี้ก็พากงอาม่ามาด้วยอีกแล้ว ราคาก็เป็นบุฟเฟ่ทานไม่อั้นทานได้สองชั่วโมงเปิดตั้งแต่เที่ยงวัน ยันตีห้าหรือเช้าอีกวันหนึ่งเนาะราคาสองร้อยสิบเก้าบาทบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วลองชิมกันนะนี่เขารับเฉพาะเงินสดนะแล้วก็โอนได้ไม่รับบัตรเครดิตใครมาแล้วก็ เตรียมตังมาด้วยตอนนี้ใกล้จะถึงคิวของเราแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะได้ทานกันแล้วนะ นี่เราเข้ามาตอนนี้เรามารับคิวนะคะ ที่นี่ราคาเด็กสูงไม่เกินเก้าสิบฟรีเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะไหนทับทิมลองยืนดูสิอีกรอบนึง โอ้ทับทิมยังได้ราคาเด็กอยู่แต่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ โอเคค่ะป้า ตอนนี้คิวใกล้จะถึงแล้วกำลังรออย่าง
ใส่จัง
ใช่ค่ะแอปสวยใช่ไหมคะ
ทำไมเสื้อหมาม้าสวยใช่ไหม เสื้อหมาม้าสีแจ่มใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเราอีกหนึ่งคิวนะคะเรารอก่อนนะ
ทับทิมหิว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่านี่แล้วเราจะเข้าไปแล้วไปเลยได้โต๊ะอะไรนะมาม่าดูหน่อยโต๊ะที่สามสิบเจ็ด เวลาแห่งการรอคอยไปเดินไปเลย เราพิมพ์หิวแล้วค่ะ ครับสวัสดีค่ะไป จะดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย ไปเลยน้ำซุปนะ
ขออนุญาตเปิดเตาเลยนะคะ
ได้เลยครับ นี่เราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะลูกค้าเปิดแมสให้เพื่อนดูหน่อย
พ่อจ๋าหนูแจกจานได้ไหม
ได้ค่ะเนอะอ่าเดี๋ยวหนูเดี๋ยวทัพพิมพ์จะแจกจานเองอ่ะอ่าเร็วเร็ว นี่นะครับบรรยากาศภายในร้าน ตามนี้เลย นะการสั่งอาหารก็จะเป็น คิว อาร์ code สแกน เหมือนร้านอื่นๆเดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้กันหมดแล้ว เนาะไปเดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วเรามาทานกันโอเค เราจะไปตักน้ำกัน นี่ที่นี่ก็มีน้ำหลายอย่างเลยชามะนาวลิ้นจี่ อัญชันน้ำพันเก๊กฮวยน้ำเปล่าแล้วก็น้ำอัดลมไปเดี๋ยวเราไปตักน้ำกันดีกว่าค่ะ เอาแก้วเลยลูกนี่ นี่นะคะแก้ว เอามาเลยหยิบให้กงอาม่าคนละใบแล้วก็ของหนูด้วย เอาสองใบเลยค่ะ ไปลูกไป พิมพ์กดน้ำพันแล้วนะคะไปกลับไปที่โต๊ะกันเลยค่ะไปกดให้เต็มสิลูก โอเคไปเรากลับโต๊ะกันมีชีสบอลไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายแล้วก็เกี๊ยวทอด ทานกันเลย ตอนนี้อาหารก็มาแล้วเต็มโต๊ะเลยดู
ใส่ผัก
ได้ค่ะมีกุ้งมีผักมีเนื้อเหมือนร้านสุกี้แล้วก็มีอาหารทานเล่นด้วย ได้ค่ะนี่สำคัญมีชีสด้วยที่นี่เขามีชีส แล้วทีมกำลังจะใส่ผักให้เพื่อนๆกินนะ เอาแล้วทีมหลบก่อนลูก กุ้งแต่กุ้งที่นี่ตัวเล็กกว่าร้านนั้นอีกนะแต่ก็โอเค อันนี้ครับทีมกำลังใส่ผักลงไปแล้ว อันนี้หอยเอา เนื้อเนื้อเนื้อเอาหอยอะ เอาเนื้อเนื้ออันนี้ อ่าเนื้อเลย ชกชกชกเลย เฮ้ไปเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะ นี่เดือดผุดๆเลย มีชีสด้วย อร่อยใหญ่เลยอากงอาม่ามีความสุข ของกินเยอะมากค่ะแล้วพิมพ์ก็มีความสุขค่ะกินเลยลูก นี่ไก่ป๊อป แล้วก็ชีสบอลอร่อยมากๆเลยแล้วพิมพ์ชอบแกล้งป้าป๋าตลอดเลยนะคะ
โจชามะนาวใช่ไหม
อืมตัวใหญ่ๆนะ ผักแล้วก็หมู แล้วเราก็ยังคงกินกันอย่างต่อเนื่อง อร่อยมากๆ แล้วพิมพ์ป่วนป่วนเมืองตลอดนี่ชีส ตอนนี้สภาพเราอิ่มมากๆค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วไม่ไหวอยู่แล้วดูหมามาอืดเป็นบวมเลยค่ะ
ว่าหมาทำไม
อ่ะแล้วพิมพ์ก็กำลังจะกิน
ร้อนนะคะ
เป็นไข่อะไรไข่กับกุ้งกุ้งกุ้ง
ไข่ยังมีควันอยู่เลยนะ ไข่มีควันอยู่เลยนะเห็นไหมควันขโมงเลย
กินเลยลูก
ไข่มันจะขาดครึ่งลูก
ตาม โอ้โห อร่อยสุดๆไปเลย ใช่ไหม โอเค เหลือเต็มหม้ออยู่เลย
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ